สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Money TV Online นะครับวันนี้นะฮะก็มีอีกหนึ่งแอปนะครับมาแนะนำท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับผมแอปนี้นะฮะก็มีชื่อว่าแอป CashTube นั่นเองนะครับนี่นะฮะชื่อ CashTube เลยนะฮะรายละเอียดของแอปนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับให้ท่านผู้ชมรอติดตามรายละเอียดข้างในคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะฮะ ก็สำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของช่อง The Money TV ออนไลน์ใหม่ๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆในการอัปเดตครั้งต่อไปนั่นเองนะฮะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็รายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับไปแบบรวดเร็วเลยละกันนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ทำอยู่หรือว่าเคยทำมาแล้วนะครับเคยดูแล้วนะครับก็ผ่านคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับหรือว่าใครเคยทำแล้วนะฮะรายละเอียดต่างๆนะครับเป็นยังไงนะฮะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะโอเคนะครับก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะฮะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ใครที่สนใจนะฮะลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับพร้อมกับรหัสแนะนำเดี๋ยวผมจะ ใส่ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมเนี่ยฮะทำการดาวน์โหลดแอปนี้นะครับผ่านลิงก์ด้านล่างเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเปิดแอปขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะฮะทำการล็อกอินผ่าน ระบบนะครับก็คือ Facebook แล้วก็ Google นะครับเลือกช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ นะครับ หลังจากที่ท่านผู้ชมนะครับทำการล็อกอินนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับมาทำการเช็คอินรายวันด้วยนะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็จะเข้าสู่หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็วิธีง่ายๆเลยนะครับด้านบนตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะตรงนี้นะครับจะเป็นแถบเมนูต่างๆนะครับตรงนี้เราสามารถค้นหาวิดีโอที่เราต้องการจะดูได้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นทั้งหมดนะฮะมีบันเทิงนะครับมีเพลงมีเกมนะครับมีวิดีโอเกมต่างๆนะครับใครเป็นสายเกมนะครับชอบดูเกมนะฮะก็นี่นะฮะเลื่อนดูได้หมดเลยนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็มียานยนต์นะครับพาหนะต่างๆนะครับตรงนี้เราสามารถเข้ามาเลื่อนดูได้นะครับเลือกดูได้นะฮะ แล้วก็เมนูนี้นะครับตรงนี้นะฮะก็คือจะเป็น ยอดคะแนนสะสมของเรานะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับแอปนี้นะครับผมเล่นมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ ถือว่าเล่นง่ายนะครับเพราะว่า ให้ท่านผู้ชมนะครับสังเกตเหรียญตรงนี้นะให้ท่านผู้ชมสังเกตเหรียญตรงนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ30 50นะครับ120ตรงนี้เราสามารถกดเข้าไปดูวิดีโอได้เลยนะครับกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะโชว์หน้าแบบนี้ขึ้นมาให้เรานะครับ เราสามารถกดดูวิดีโอได้เลยนะครับในส่วนหน้านี้นะฮะกดเข้าไปนะครับก็จะมีวิดีโอขึ้นมาให้เราดูนะครับเราก็จะได้รับคะแนน ตรงนั้นนะครับเพิ่มเข้ามานั่นเองนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็ดูโฆษณาให้จบนะครับจากนั้นก็กดปิดออกไปนะครับเราก็จะได้รับคะแนนนะครับทั้งหมด 30 เหรียญนะครับถ้าเกิดว่าเรากดดูวิดีโอตรงนี้นะครับเราก็จะได้รับคูณ2นะครับนั่นก็คือจาก 30 ก็คือจะเป็น 60 คะแนนนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับผมขอรับแค่30 คะแนนก่อนละกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับอย่างตรงนี้นะครับเรากดมาเนี่ยนะครับเราเลื่อนมาเราไม่จำเป็นต้องกดเข้าไปดูวิดีโอของเขาก็ได้นะเราสามารถเลื่อนดูเฉยๆนะครับแล้วก็วิดีโอของเขาเนี่ยจะเล่นอัตโนมัตินะครับแล้วพอวิดีโอเล่นเนี่ยนะครับ ให้ท่านผู้ชมสังเกตหีบสมบัติตรงนี้นะครับที่เป็นวงกลมสีแดงนะครับเขาจะหมุนวิ่งให้เราอัตโนมัตินะครับเมื่อวงกลมตรงนี้นะครับหมุนครบนะครับ เต็มหลอดนะครับเราก็จะได้รับรางวัลสะสมตรงนี้นั่นเองนะครับวิธีการดูวิดีโอนะฮะก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจแนวไหนนะฮะก็สามารถเข้ามาเลื่อนดูได้เลยนะครับก็ตรงนี้นะครับให้เรามาดูที่รางวัลของเรานะครับหลังจากที่เราดูวิดีโอเสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับ5รางวัลที่เราดูมาเมื่อกี้นะฮะเราสามารถเปิดหีบสมบัติตรงนี้ได้เลยนะครับ เปิดหีบสมบัตินะฮะนี่นะฮะเราได้มา163เหรียญนะครับ ก็ให้เรากดรับไปได้เลยนะฮะกดปิดไปได้เลยนะครับเราก็จะได้รับ เหรียญตรงนี้มานั่นเองนะครับผม ง่ายๆนะครับวิธีการรับเหรียญนั่นเองนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นเมนูหมุนวงล้อนะครับหมุนวงล้อตรงนี้นะครับให้เราเข้ามาเสี่ยงดวงได้เลยนะครับโอกาสหมุนของเรา10 ครั้งนะครับก็คือจะมีหีบสมบัติตรงนี้นะฮะ หมุนไปเรื่อยๆนะครับเราได้คะแนนตรงไหนนะฮะยังไงเราก็ รับไปนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับก็ลองเข้ามาเล่นดูแล้วกันนะฮะ ต่อมานะครับเมนูดาวตรงนี้นะฮะก็คือจะเป็นรางวัลต่างๆนะครับเราสามารถเข้ามากดเปิดรับได้เลยนะครับก็จะมี ออปชันต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับเพิ่มเข้ามา ให้กับเรานะครับเราก็จะได้รับเหรียญเพิ่มอีกนะครับ นี่นะฮะตรงนี้นะครับใครที่ เป็นสายชวนเพื่อนอยู่แล้วนะครับก็ให้เรากดมาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับและเรานะครับสามารถจับรางวัลนะครับโดยการหมุนวงล้อนั่นเองนะครับนี่แบบนี้นะครับได้มา9เหรียญนะครับผม โหวตต่อไปนะครับหมุนเพิ่มอีกนะฮะ นี่นะฮะวิธีการเล่นนะครับก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ โหวตต่อไปอีกรอบนึงนะฮะ โอเคนะครับก็วิธีการรับเหรียญนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับโอเคนะครับวิธีการเล่นนะครับในส่วนหน้าที่เป็นรูปดาวตรงนี้นะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็เมนูนี้นะฮะก็คือจะเป็นเมนูเช็คอินรายวันนะครับเราสามารถเข้ามาเช็คอินรายวันได้นะครับเราสามารถเช็คอินรายวันต่อเนื่องถึง31วันนะครับในแต่ละวันนะครับยอดคะแนนยอดเหรียญนะครับก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้นะครับก็ใครไม่เข้าใจยังไงนะฮะอ่านกฎเขาด้วยนะครับด้านล่างอ่านกฎเขาด้วยนะครับผม ตรงนี้นะฮะก็คืออนุญาตการแจ้งเตือนนะครับเริ่มนะครับตรงนี้เราก็จะได้รับเพิ่มอีก200คะแนนถ้าเกิดว่าเราดูโฆษณานะครับเราจะได้รับเพิ่มอีก400เหรียญนั่นเองนะครับแต่ผมยังไม่ดูนะฮะ ส่วนด้านล่างลงมานะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นการเล่นเกมขูดบัตรนะครับการหมุน ลอตเตอรี่นะครับสุ่มเลขนะฮะอันนี้นะครับแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจช่วยเหลือวันละครั้งนะครับตรงนี้ ก็คือเรามาทำภารกิจนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนนะครับเราจะได้รับ 36,000 เหรียญนะครับการชวนเพื่อนนะครับเมนูตรงนี้ก็คือชวนเพื่อนนะครับก็คือเราจะได้รับคะแนนนะครับ 36,000 เหรียญนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็มีหมุนวงล้อนะครับมีขูดบัตรอีกนะครับมีดูวิดีโอนะครับอันนี้การดูวิดีโอเนี่ยนะฮะเราจะได้รับเพิ่ม100เหรียญนะครับพร้อมกับ ตั๋วตรงนี้นะครับตั๋วตรงนี้มีไว้ทำอะไรนะฮะ ก็มีไว้ นะครับในการใช้ถอนเงินนั่นเองนะครับตรงนี้นะฮะมี option ให้เล่นมากมายนะครับมีเมนูต่างๆให้เราเล่นมากมายเลยนะฮะตรงนี้นะครับใครที่สนใจนะฮะเกมนี้นะครับถือว่า option ครบนะฮะแล้วก็ option เยอะมากๆนะครับก็ใครสนใจนะฮะลองเข้ามาศึกษาเล่นดูนะฮะต่อมานะครับเมนูที่3นะครับเป็นเจ้าของตรงนี้นะครับกดเข้ามาเขาจะบอกข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับแล้วก็มียอดคะแนนนะครับมีตั๋วเราเท่าไหร่นะฮะตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถเข้าไปกดเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็สำเนา ID ตรงนี้นะครับเราสามารถ Copy นะครับไปให้เพื่อนกรอกได้นะครับวิธีการกรอกรหัสนะครับแนะนำตรงนี้นะฮะที่ผม รหัสตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็วิธีการกรอกรหัสนะครับให้เราไปที่โบนัสรหัสเชิญนะครับกดเข้าไปนะครับ เราก็เอารหัสของเพื่อนเนี่ยนะฮะมากรอกลงช่องนี้นะครับจากนั้นก็กดส่งนะครับเราจะได้รับ 3,000 เหรียญนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับกรอกรหัสนะฮะใครที่กรอกรหัสด้านล่างนะครับก็ท่านผู้ชมนะฮะจะได้รับทันทีนะครับ 3,000 เหรียญทันทีนะครับ ก็โอเคนะครับประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูเมนูถอนเงินกันก่อนนะครับเมนูถอนเงินนะครับ ตรงนี้นะครับเหรียญของฉันเนี่ยนะครับผมมี 9,216 เหรียญนะครับคูปองในการถอนเงินนะครับยังไม่มีนะครับก็ให้เรามาทำภารกิจนะครับการถอนเงินนะครับจะมีทั้งหมด3ช่องทางนะครับจะมี True Money มี PayPal แล้วก็มีเติมเงินนะครับแต่การถอนเงินนะครับ True Money นะครับถอนขั้นต่ำ10 บาทนะครับยอดคะแนนนะครับก็คือ 50,000 คะแนนนะครับบวกกับตั๋วตรงนี้150 ตั๋วนะครับเราถึงจะสามารถถอน10 บาทตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็ถอน100 บาทนะครับยอดคะแนนตามนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับผมแล้วก็ PayPal นะครับถอน PayPal นะครับถอนขั้นต่ำเนี่ยนะครับอยู่ที่8 ดอลลาร์นะครับแต่ว่าเหรียญคะแนนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะต้องสะสมให้ครบ 1,360,000 คะแนนนะครับ ท่านผู้ชม ถึงจะสามารถถอนได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ตั๋วนะการถอนเข้า PayPal นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ สูงสุดการถอนเข้า PayPal อยู่ที่ 40 ดอลลาร์นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็การเติมเงินนะครับ เติมขั้นต่ำนะครับ 300 บาทนะครับ รวมไปถึงสูงสุดที่ 500 บาทนั่นเองนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการถอนเงินนะฮะโอเคนะครับ วิธีการ ทำเงินนะครับทำงานของแอปนี้นะฮะก็มีรายละเอียด คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใครไม่เข้าใจนะฮะสามารถคอมเมนต์เข้ามาถามใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็มีรายละเอียดคร่าวๆ ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆในการอัปเดตครั้งต่อไปนั่นเองนะฮะหากวิดีโอนี้นะครับมีข้อผิดพลาดยังไงนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ